ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาตอบคำถามแม่บ้านนะครับ ที่ถามเข้ามาว่า ลูกจับบิดตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น <coughs> แบบไหนยังไงนะครับ แม่บ้านถามมาว่า ทำไมมันถึงออกไม่ได้ นะครับทำยังไงก็ออกไม่ได้ทำไมมันติดแน่นแข็งเหลือเกินประมาณนี้นะครับ แต่ยี่ห้ออื่นเขาจะออกได้ง่ายมากนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็น ยี่ห้อซัมซุงเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับออกยากมากนะครับ <coughs> ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเขานะครับเนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาครีมนะครับจับนะครับจับแล้วก็ดึง มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับจับแล้วก็ดึงเลยนะครับ จับแล้วก็ดึง แต่บางครั้ง ถ้าเป็นของซัมซุงนะครับ จับดึงยังไงก็ออกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดแน่นเหลือเกินนะครับ ทีนี้ เราอาจจะไปงัดนะครับงัดแบบนี้เลยนะครับ งัดไปงัดมาไอ้ตัวนี้แตกนะครับ แต่เขาก็มีขายอยู่นะครับ <coughs> แต่ในร้านจะมีขายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่มือสองหรือว่า <coughs> ตามร้านซ่อมทั่วไปจะมีนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้ออกยากมาก นะครับ ออกยากที่สุดในโลกเลยครับบางครั้งแตกเลยก็มีนะครับ ถ้าเรา <coughs> เอาออกไม่ถูกวิธีนะครับ แตกเลยนะครับนะครับ อันนี้ของซัมซุง <coughs> ที่แม่บ้านถามเข้ามาก็คือไอ้ตัวนี้นะครับว่าทำไมมันออกยากออกเย็นออกแสนเข็ญเหลือเกิน หนึ่งเราไม่ เคยเอาออกนะครับเราก็ไม่เข้าใจว่าจะออกยังไงบางครั้งเรางัดแบบนี้เลยครับงัดเข้าไปแตกเลยนะครับ <coughs> ทีนี้ เราต้องใช้น้ำมันช่วยบ้างนะครับ ว่าบางครั้งอาจจะใช้น้ำมันโซเนกนะครับ ฉีดตรงแกนเข้าไปหรือว่าน้ำมันกัดกร่อนสนิมนะครับ <coughs> ฉีดลงไปแล้วก็คว่ำลงแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราอาจจะเคาะไอ้ตัวนี้สักหน่อยนะครับ เพื่อให้น้ำมันซึมเข้าไปนะครับ ทีนี้ เราก็อาจจะเอาครีมมาดึงนะครับ เอาครีมมาจับนะครับเอาครีมมาจับแล้วก็ดึงนะครับ ถ้ามันดึงไม่ออกนะครับ ดึงมันยังไม่ออกอีก <coughs> เราอาจจะใช้ไขควงงัดช่วยนะครับงัดช่วยเข้าไปนะครับการงัดแบบนี้ก็ยังไม่ถูกวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องงัดสองด้านเลยนะครับ เอาออกพร้อมกันเลยนะครับ งัดสองด้านนะครับ งัดแบบนี้นะครับ งัดแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ เอาไขควงงัดแบบนี้นะครับเนี่ยครับ งัดแบบคนละด้านกันเลยครับ แล้วก็ งัดขึ้นมาเลยครับ มันจะหลุดมาเลยนะครับ เนี่ยครับ <coughs> มันจะออกมาอย่างง่ายดายเลยนะครับ ถ้ามันโดนน้ำมันนะครับ <coughs> ไอตัวนี้ออกยากที่สุดนะครับสำหรับของยี่ห้อซัมซุงนะครับ เนี่ยที่แม่บ้านถามเข้ามานะครับ อันนี้ก็ ถือเป็นโอกาสตอบคำถามแม่บ้านก็แล้วกันนะครับว่า ทำไมตัวเนี้ย <coughs> ไอตัวจับบิดตัวเนี้ยครับ มันออกยากเหลือเกินออกไม่ได้มันออกไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าผมเคยทดสอบมาแล้ว บางครั้ง ผมประมาทเลินเล่อผมก็อาจจะเอาไขควงงัดด้านเดียวนะครับ งัดจนไอ้ตัวนี้แตกนะครับ แต่บังเอิญว่าผมอ่ะมันมีเยอะแยะมากมายในบ้านผมนะครับ เพราะว่าผมหากินแบบนี้ ผมก็เลยมี การเตรียมอะไหล่เข้า ไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้ <coughs> หลังจากที่เราได้อธิบายเกี่ยวกับ แม่บ้านแล้วนะครับ ว่าจะต้องเอาออกยังไงนะครับ ถ้าเป็นของซัมซุงนะครับต้องใช้น้ำมันโซเน็กนะครับ ฉีดตรงแกนนี้ลงไปนะครับ แกนเหล็กเลยครับ <coughs> อาจจะเคาะให้มันสักหน่อยให้น้ำมันซึมเข้าไป ถ้าเราครีมจับแล้วดึงออกมาไม่ได้เราก็ต้องงัดแบบนี้เลยครับ งัดสองด้าน <coughs> เนี่ยครับ งัดสองด้านพร้อมกันนะครับ แบบนี้ครับงัดสองด้านแบบนี้ครับ แล้วก็ดันลงไปเลยครับ มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ <coughs> ส่วนยี่ห้ออื่นๆเขาไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เนื่องจากอย่างพวกฮิตาชินะครับเขาจะมี พลาสติกหุ้มอยู่นะครับ <coughs> เวลาเราจะถอดออกมาก็ง่ายนิดเดียว แล้วก็เอาครีมจับแค่นี้ครับ ก็ดึงออกมา เนี่ยครับมัน <coughs> ก็หลุดออกมาได้เลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับมันออกง่าย <coughs> แต่ของซัมซุงนะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้านานๆไปปุ๊บมันเกิดเป็นคราบเป็น ตะกันของมันหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ ออกยาก สุดๆเลยนะครับ ผมเคยเอาออกแล้วบางครั้งทำไอ้ตัวนี้แตกเลยนะครับ แต่ในร้านจะมีขายหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าผมที่บ้านผมมีเยอะแยะมากมายนะครับทีนี้ก็เป็นการตอบคำถามแม่บ้านนะครับ ส่วนพี่น้องมือใหม่นะครับ <coughs> พี่น้องมือใหม่ ที่จะทำมาหากินนะครับ ไม่ต้องกลัวมันนะครับว่าไหนๆเราจะทำมาหากินแล้วนะครับผมก็อยากจะให้ซื้อของเก่ามือสองไว้นะครับเนี่ยครับอันนี้ผมเอามานิดเดียวเองนะครับ อันนี้ผมจะไล่ไปให้ดูนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ เพราะว่า เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับว่าถามมาว่าคาปาก็ยังไม่มีติดบ้านแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเลยนะครับ เอาสุ่มๆกันเลย <coughs> ถ้าเราจะทำมาหากิน เราต้องซื้อมือสองมือสามมือสี่มือห้ามือหกแล้วแต่นะครับเอามากองไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือคาปานะครับคาปาสตาร์ทมอเตอร์นี่นะครับ อันนี้เป็นของเครื่องซักผ้าโดยตรงนะครับ <coughs> ถ้าเราไม่เคยไม่เข้าใจปุ๊บนะครับ เราไปร้าน เราจะซ่อมเครื่องซักผ้า แต่เราไม่รู้ว่าเราไปถามคาปา ร้านบอกว่า อันนี้ก็คือคาปาเหมือนกัน คาปาที่บ้านใช้ 11 ไมโคร อันนี้ก็ 11 ไมโครเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ของมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ อาจจะเป็น <coughs> มอเตอร์ อาจจะเป็นคาปาของ มอเตอร์ ปั๊มน้ำหรือมอเตอร์อย่างอื่นนะครับ มันก็ อาจจะใช้งานไม่ถูกทิศถูกทางของมันนะครับ <coughs> ทางที่ดี เราไหนๆเราจะทำมาหากินแล้วนะครับ เราก็ต้องมีคาปาเตรียมไว้ อันนี้ผมเอามานิดเดียวเองนะครับเศษหนึ่งส่วนพันกองเยอะแยะมากมาย ที่พี่น้องถามเข้ามานะครับว่ามีตัวนั้นขายไหมตัวนี้ขายไหมนะครับ <coughs> มันมีเยอะแยะมากมาย แต่ผมไม่กล้าที่จะขายนะครับ เพราะตอนนี้ผมยังไม่พร้อมที่จะขายนะครับ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าผมต้องขายอะไหล่ให้กับพี่น้องมือใหม่ด้วยนะครับว่าอะไหล่ที่ผมส่งไปให้หรือผมขายนะครับ <coughs> จะต้องแน่นอน 100% นะครับ ผมถึงจะส่งไปให้ค่ะหรือว่าขายได้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ เพราะว่าผมถือว่าพี่น้องมือใหม่ <coughs> เป็นเครือญาติเดียวกับผมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องแนะนำและทำให้ถูกวิธีด้วยนะครับ คาปาของมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ มันจะต้องใช้ของเครื่องซักผ้านะครับคาปาจะใช้ต่างกันก็อย่าให้เกิน 2 ไมโครนะครับ เพราะฉะนั้นมอเตอร์จะร้อนนะครับ อันนี้ผมมาให้ดูนิดเดียวนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือบอร์ดเครื่องซักผ้านะครับ อันนี้ผมก็มี <coughs> ไว้เยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาของตัวเองในเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น เพราะว่าเวลาเราขาดแคลนแล้วเนี่ยเราไปหาซื้อที่อื่นไม่ได้นะครับ บางครั้งเราอาจจะถูกกดขี่ข่มเหงว่าเอาเปรียบว่างั้นเถอะครับ <coughs> อย่างบอร์ดแบบนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเรามีอยู่กับบ้าน เราซื้อมาเครื่องละ200 300 บาท หรือว่าไม่เกิน 500 บาท เราได้ทั้งอะไหล่ได้ทั้งค่าปลาได้ทั้งมอเตอร์ได้จิปาถะของมัน เรามาเช็คดูแล้วเราเก็บไว้เป็นอะไรได้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ครับ วันหน้าผมจะขายหมดนะครับ วันหน้านะครับ วันนี้ยังไม่พร้อมที่จะขายอะไรนะครับ ส่วน <coughs> สวิตช์พวกนี้ก็เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ของฮิตาชิโตชิบะอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ครับผมมีทั้งใหม่ทั้งเก่าเอามาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อในตลาดนะครับ เพราะมันอยู่ที่บ้านผม ผมก็จัดแกงมาแต่งเติมดูว่าใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้โอเค ทีนี้เราก็จะได้จดจำไว้ว่าอ้าวอันนี้มันก็ใช้ได้นี่ว่า นี่ครับ <coughs> ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ที่จะทดสอบทดลอง คือเราไม่กล้าที่จะลงทุนเท่านั้นเองนะครับ <coughs> ถ้าเรา ไม่กล้าที่จะลงทุน เราก็ <coughs> อาจจะ บกพร่องไปว่างั้นเถอะครับหากินยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่รู้และเราจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านเราโอเคเลยครับ เยอะแยะมากมาย <coughs> อย่างเช่น <coughs> สปริงพวกนี้ครับสปริง ไม่ว่าจะเป็นอันเล็กอันน้อยอันใหญ่นะครับ เราต้องเก็บไว้นะครับ <coughs> เก็บไว้เพื่อที่จะทดสอบทดลอง เราต้องเก็บไว้หมด เพราะว่าเราซื้อเครื่องละ300 500มันใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับบอร์ดพวกนี้นะครับอันนี้ครับ <coughs> และอีกอย่างหนึ่งนะครับแจ็คพวกนี้นะครับแจ็คพวกนี้ที่เราได้มานะครับเนี่ยแจ็คพวกนี้ครับ <coughs> บางครั้งเราไปเจอไอ้หนูกัดนะครับหนูกัดจน แบบนี้ครับ แบบนี้ครับแจ็คพวกนี้ถ้าหนูกัดมาโอ้โห หาที่ บัดกรีมาได้เลยขาดหมด <coughs> เราอาจจะถ้าเรามีมือสองมือสามเห็นไหมครับสะอาดดูดีนะครับเราก็สามารถเอามาเปลี่ยนของเราได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับเพราะฉะนั้นต้องใจกล้า ใจถึงด้วยนะครับ ว่าต้องซื้อ มาเก็บไว้ด้วยนะครับนี่นะครับ ส่วน pressure นะครับ pressure อันนี้ผมก็เตรียมไว้นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ผมไม่กล้าขาย มีพี่น้องหลายท่านถามเข้ามา มากมายพอสมควรนะครับว่า pressure มีไหมรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ มีเยอะแยะมากมายที่ผมเตรียมไว้ตรงนี้นะครับ แต่ผมยัง ไม่พร้อมที่จะขายเท่านั้นเอง อันนี้ผมเอามาเศษ1ส่วนพันที่ผมเอามาให้ดูเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเดนน้ำนะครับเดนน้ำเราจะเป็นที่ต้องมีไว้นะครับอย่างเช่น พวกนี้ครับโตชิบ้าพวกนี้ครับ ซัมซุงพวกนี้นะครับเราต้องมีเตรียมไว้ให้ไว้พร้อมเลยนะครับ เพราะว่า <coughs> ถ้าเราได้ ไปซ่อมให้ลูกค้าที่บ้านหรือว่าที่บ้านเขาก็แล้วแต่นะครับ เราไปดูอาการแล้วเราสามารถ เอาของเราไปทดแทนทดสอบดูได้ ทีนี้เราก็จะเริ่มเข้าใจว่าอ้าว ของเราก็มีนี่ว่า เอาตัวนี้ไปใส่ก็ยังดีอยู่นะ <coughs> ทีนี้ไอ้พวกแจ็คพวกนี้ เราก็ต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ หลังจากที่เราเก็บไว้ให้ดีแล้วปุ๊บนะครับมันจะเกิดประโยชน์อย่างแน่นอน เนื่องจากว่าไอ้แจ็คพวกนี้ครับแจ็คเสียบพวกเนี้ย ส่วนมากแล้วหนูกัดหนูแทะเรามองและเราจำไม่ได้ด้วยว่า <coughs> สายไหนเป็นสายไหนด้วยนะครับ ถ้าเรามี <coughs> ไว้แบบนี้ครับนี่นะครับเนี่ยอย่างฮิตาชิพวกนี้นะครับ สายแพรพวกนี้ครับ ถ้าเรามีไว้ที่บ้าน ถ้าเราไปเจอของลูกค้าอ้าวหนูกัดขาดหมดเลยไม่รู้จะ สายไหนเป็นสายไหนมีสองแจ็คด้วยโอ้โหเนี่ย แต่ถ้าเรามีที่บ้านปุ๊บเนี่ยครับเราซื้อไว้เครื่องละ200 300กลัวทำไม <coughs> เสร็จแล้วเราก็มาดูที่บ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปถามใครเลย <laughs> เห็นไหมครับ <coughs> เพราะทุกอย่าง มันเป็นครูสอนเราทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่ผม ได้พอทำมาหากินได้เนี่ยไม่ได้เก่งมากมาย แต่ว่า ผมเอาสิ่งเหล่านี้แหละครับ <coughs> มาสอนผม และผมก็เอามาเตรียมไว้เพื่อที่จะทดสอบทดลอง <coughs> เพราะว่าเครื่องซักผ้าเหล่านี้ครับมันมีทั้งเก่าทั้งใหม่ เราสามารถเอามาดัดแปลงแต่งเติมได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลย <coughs> ฝากถึงกับพี่น้องมือใหม่นะครับว่า อุปกรณ์เหล่านี้มันสามารถช่วยเราได้เพียงแต่เรากล้าซื้อกล้าทำแล้วก็ ตั้งใจที่จะทำมันนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ผมเลยฝากไว้ตรงนี้นะครับว่า บอร์ดพวกนี้นะครับมีประโยชน์มากมาย เราซื้อมาเครื่อง 300 500 แค่บอร์ดอันเดียว เราไปเก็บเงินลูกค้า 1,500 ได้กำไรไหมครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้าไม่ได้มีแต่บอร์ดอย่างเดียวนะครับ มีทั้งคาปา มีจีปาถะในอุปกรณ์ของมัน แล้วแต่ละตัวถ้าเราไม่ได้กำไรเราคงไม่ทำแน่นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> อันนี้ฝากไว้กับพี่น้องมือใหม่ด้วยนะครับ ที่ว่าจะทำมาหากิน <coughs> ต้องกล้าลงทุนด้วยนะครับ อย่าไปคิดว่าเอ้ย ถ้ามันเสียทีก็ไปซื้อที และการที่จะไปซื้อ มันใช่หรือเปล่ากูก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยโอ้โห ซื้อมาจะเสียเวลาหรือเปล่าในที่สุดเราทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาแบบผมนี่นะครับเนี่ยครับ ซื้อมาเลยครับเพราะเครื่องซักผ้ามันจะมีมาเหมือนกันหมดอาการเหมือนกันหมดนะครับตัวนี้บอร์ดตัวนี้มาปุ๊บอ้าว หน้าตาเหมือนกันกูลองเสียบดูสิพอเสียบดูปุ๊บอ้าวใช้ได้อ้าวแสดงว่าตัวนั้นเป็นที่บอร์ดนะครับ <coughs> นี่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีไว้นะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูเท่านั้นเอง เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจกับพี่น้องมือใหม่เท่านั้นเองนะครับ แต่ <coughs> จริงๆแล้วมีแม่บ้านถามเข้ามาว่าไอ้ตัวนี้ครับมันออกยากนะครับแม่บ้านบอกว่ามันออกยากก็เลยแนะนำไปนะครับแม่บ้านตอนนี้คงจะทำได้แล้วนะครับ มาทางไลน์นะครับอันนี้ครับตัวนี้ของซัมซุงรุ่นนี้ออกยากจริงๆนะครับ งัดไม่ถูกวิธีแตกเลยนะครับ ตัวนี้ครับเอาละครับ คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ และสุดท้ายในคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ กดติดตามเป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะครับทำให้ผม มีความคิดสร้างสรรค์ในสิ่งดีๆ มาแนะนำกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ